อาหารของเราก็มาแล้วครับ เอาให้ดูนิดนึงว่าไม่ ดูสิฮะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ มีโปรตีน มี คาร์โบไฮเดรต มี ไส้กรอก มีผัก มีมะกอก แล้วก็ชาตุรกี แล้วก็มีฮันนี่ มี น้ำผึ้ง โอเค ทานอาหารกันครับ กินอะไรก่อน อ่ากินอะไรก่อน อ่ามะเขือมะเขือ มะเขือหวานมาก บอกภาษาชาวบ้านเลยมะเขือโคตรหวาน โลหนึ่งสี่สิบบาท แตงกวาก็อร่อยโอ้กรอบ หรือเราคิดไปเองก็ไม่รู้ ชา ขนมปัง ขนมปังกินกับชีส กินกับชีส นี่ อืม อร่อย อร่อย น้ำผึ้งน้ำผึ้ง ต้องมีน้ำผึ้งหน่อย นะมันจะ เค็ม เค็มเค็มไม่มีรสชาติ อ่า อืม ดีขึ้นหน่อย
Actually, I have to tell everything.
แฮมแฮมแฮมดูไส้กรอกแฮม เป็นไก่ รสชาติพอใช้ได้ อืม ไม่กินไส้กรอกมานานนะ ขออนุญาตใช้มือ แทนผักชี เป็นคนชอบผักชีมากที่สุด กลิ่นมันคล้ายๆผักชีฝรั่ง ขนมปังทั่วไป ลองชีสเอาตัวนี้ดู ชีสตัวนี้เป็นไงบ้างก็ไม่รู้ เปลี่ยนมุมหน่อยว่า อืม ชีส ผมกินชีสแล้วเฉยๆ ผมกินชีสไม่ค่อยเก่ง อ่า น้ำผึ้งต้องมีน้ำผึ้ง อ่าเค็ม ที่ชอบมากที่สุดคือมะเขือ อยู่เมืองไทยไม่ไม่เคยแตะเลย มะกอก มะกอกกินดี เป็น พืชเป็นน้ำมันดี เป็นผลไม้ที่ดี แต่มันดองมา มันจะเค็มนิดหน่อย <coughs> ดองแล้วมันจะเค็ม ก็ต้องทำใจคนที่เป็นโรคไต อันนี้ น้ำผึ้งกินน้ำผึ้งหน่อย มีกระดาษ เปียกให้ด้วยโอ้ที่นี่สุดยอด เพราะที่พักมา ที่นี่โอเคที่สุดแล้ว ขออนุญาตกินก่อนนะครับชมเมือง